สวัสดีนะคะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ บ้านนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวครีมตัวมาเบลนะคะ ที่ เอ่อสอบถามกันมาทางไลน์มากมายหลายคนนะคะ ว่าไอ้ครีมตัวเนี้ย เรา ได้มายังไงนะคะ คือไม่ใช่ได้มายังไงเขาเรียกว่าอะไรวะ มันมีอะไรมั่ง กับเซตหนึ่งอะเนาะ คือครีมตัวนี้ขายมาแล้ว ขายมาประมาณห้าปีแล้วนะคะ ตัวมาเบลนะคะ เขาก็จะมีบอกว่าเออสรรพคุณเซตครีมหน้าใสมาเบล ก็คือ หนึ่งเซตเนี่ยจะมีสบู่แครอท สบู่แครอทนะคะ เช้าเย็น เช้าเย็น ตัวนี้ใช้ดีมากแล้วก็ขายดีมาโดยตลอดนะคะ ก็คือเพื่อนๆคนไหนสนใจที่จะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ ก็สอบถามมาได้เนาะ เพราะว่าเราส่งสิบชุดนะคะ ราคาส่งสิบชุดเลย แต่ว่าถ้าซื้อปลีกแล้วก็ส่ง อี เอ็ม เอส ก็คือจะเป็นต่างหากนะคะ เพราะว่าปกติตัวนี้ขายอยู่แปดร้อยส่งฟรี อี เอ็ม เอส นะคะ แต่คือช่วงเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรอะ คนมาขายกันเยอะอะ เพราะว่า หนึ่งรับจากเราไป แล้วก็เอาไปต่อไปต่อส่งต่อกันไปเรื่อยๆนะคะ จนทำให้เราอะขายราคาที่แปดร้อยบาทไม่ได้แล้วนะคะ แล้วก็คือเรื่องของเรื่องคือตอนนี้ครีมอะ หมอเขาสั่งมาว่า ขอขึ้นราคา ชุดละห้าสิบบาท จากปกติที่เราได้ราคามากลางๆนะคะ ราคามาประมาณหนึ่งอะ ราคามาประมาณหนึ่ง ก็คือตอนนี้ปรับขึ้นมาเป็นชุดละห้าสิบบาท แล้วก็โอเค ก็คือ ก็คือต้องแจ้งลูกค้าไว้นะตอนนี้นะคะ ก็คือ แต่ก่อนเนี่ยจะขายอยู่แปดร้อยส่งฟรี อี เอ็ม เอส แต่คือณตอนนี้คนรับเราไปขายเยอะ ทำให้เราไม่สามารถขายได้ราคานั้นแล้ว ก็คือราคาปลีกจะเป็นชุดละเจ็ดร้อยบาทนะคะ เจ็ดร้อยบาทส่งฟรี อี เอ็ม เอส แต่ถ้าคือ เอ่อ คนรู้จักหรือว่า สั่งซื้อกันบ่อยๆ ได้เต็มที่ก็หกร้อยห้าสิบนะคะ ก็คือ ถ้าไม่ให้ส่ง อี เอ็ม เอส หรือว่าส่งเป็นลงทะเบียน หรือว่าสั่งสามชุดห้าชุดอะไรเงี้ย ก็ว่ากันไปนะคะ เราก็จะมาบอกว่า เออ ไอตัวเจ็ดร้อยเนี่ยมันได้อะไรบ้าง ก็จะได้ครีมสามกระปุกนะคะ ก็จะมี อ่ะ ครีมสามกระปุกนะคะ ทำไมถึงมีสามกระปุก เพราะว่า ครีมตอนเย็นน่ะ มันจะมีสองกระปุก เย็นหนึ่งกับเย็นสอง ทำไมต้องมีเย็นหนึ่งกับเย็นสอง เพราะว่าเย็นหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นเนื้อครีม อันนี้เย็นหนึ่งนะคะ เนื้อครีมมันจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ ศัพท์ของหมออะ คือตัวสครับหน้านะคะ คือตัวสครับหน้า คือเนื้อครีมของเราอะ ถ้าตัวกลางคืน ถ้าของแท้นะคะ เนื้อครีมต้องเป็นสีนี้ อันนี้จะอาจมองไม่เห็น ออกสีเขียวๆเหลืองๆนะคะ คือถ้าของ คือตอนนี้มีคนก๊อป เยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่า เห็นว่าเราขายดีไง ก็เออแบบ บางคนก็ขาย ห้าร้อยอย่างเงี้ย เออ ก็ขายตัดหน้า แต่ก็คือก็ดูกันเอาเองอะนะคะ ว่าคนคนใช้ก็อยากใช้แบบ เออ อยากหน้าสวย หน้าเด้ง หน้าขาวใสอะไรเงี้ย ก็ดูกันเอาเองละกันว่า เออ ใช้แล้วมันจะ เห็นผลไหมอะไรเงี้ย บางคนบอก โอ๊ย ต้นทุนมาแค่สี่ร้อย เออ งั้น งั้นก็ทำเป็นของตัวเองขายไปเลยละกันอะไรเงี้ย แต่ก็คือไม่อะไรนะคะ อ่ะ เย็นหนึ่งจะเป็นตัวแบบสครับนะคะ พอเราทาเย็นหนึ่งเสร็จ วิธีการใช้มันก็จะมีบอกในนี้นะคะ หมดเบ็ดเสร็จ วิธีการใช้ เย็นหนึ่ง อันคลิปนี้อาจจะยาวไปหน่อยนะคะ จะโหลดนานไปหน่อย เย็นหนึ่งก็จะเป็นตัวสครับ ส่วนเย็นสองนี่เขาจะบำรุง ก็คือทาเย็นหนึ่งก่อน ทิ้งหน้าไว้สักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ หนึ่งถึงสอง นาที แล้วก็ทาด้วย เย็นสอง ก็คือทาไม่ต้องเยอะมากนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวแบบบำรุงหน้าดีมากตอนกลางคืนอ่ะ ก็คือพอทาเสร็จปุ๊บ เราก็จะทาแป้ง แป้งแคร์ แป้งแบบเด็กอะไรอย่างเงี้ย ทาได้หมดเลยนะคะ คือครีมตัวนี้ถ้าใช้ครีมตัวนี้ไม่แนะนำให้ใช้ร่วมกับตัวอื่นนะคะ หรือว่ากันแดดกับตัวอื่น อ่ะ เดี๋ยวพูดทีละ step ก่อน เย็นสอง เนื้อครีมจะเป็นรกแกะนะคะ คือตัวนี้จะหอมมาก รกแกะแล้วก็น้ำนม เป็นตัวสีขาว เนื้อครีมเข้มข้นมาก อืม ปลอมไม่ปลอมดูยังไง สั่งกับมดเนี่ยไม่ปลอมแน่ๆ แต่คนอื่นเรา ก็ไปดูกันเอาเองนะคะ แต่ก็คือส่วนมากก็ถ้ามีแทนจำหน่ายคือมันไม่สามารถบอกได้อะว่าใครเออคนนี้เป็นตัวแทนไหมอะไรเงี้ยมันมันมองออกไม่ได้อ่ะส่วนตัวเช้านะคะ ตัวเช้านี่คือจะเป็น เอส พี เอฟ สามสิบนะคะ ก็คือจะกันแดดในตัวอยู่แล้ว เนื้อครีมเขาก็จะ เอ่อเกลี่ยง่าย เกลี่ยง่ายแล้วก็ เป็นเนื้อครีมสีขาว เนื้อครีมก็จะคล้ายๆวิปครีมอะนะ ไม่ต้องทาเยอะ เพราะว่าส่วนมากก็ไอตัวเช้านี่แหละก็จะหมดก่อน อ่ะ ไปก็เป็นสบู่ วิธีการใช้นะคะ เขาก็จะมีบอกว่าคือถ้าคนที่ไม่เคยใช้ชุดไอครีมเซตนี้เลยนะ คือก่อนที่จะใช้ครีมชุดเนี้ย เอ่อ ควรที่จะหยุดใช้ครีมตัวอื่นนะคะ เป็นเวลาห้าวัน แต่คือไม่ไม่ต้องถึงห้าวันก็ได้ค่ะ สามวัน คือเหมือนพักหน้าไม่ต้องทาอะไรเลย นอกจากแป้ง คือพักหน้าทิ้งไว้แล้วก็มาใช้ตัวนี้ได้เลย ก็คือตื่นเช้ามาใช้สบู่ สบู่ปุ๊บ ก็ใช้อันเช้านะคะ อันเช้าก็ทาไม่ต้องเยอะ แล้วก็ทาแป้งฝุ่น แล้วก็ตามด้วยเอ่อแป้งตลับ พี่ไปแก้วชิโดเขียนคิ้วอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ส่วนเย็นหนึ่งเย็นสองอ่ะ แล้วก็กลับมาจากที่ทำงานปุ๊บ แล้วก็ล้างหน้าด้วยสบู่ หรือว่าเช็ดหน้าด้วยเครื่องสำอางอะไรก็ว่ากันไป แล้วแต่นะคะ ก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมัน ก็ทาเย็นหนึ่งเย็นสอง แล้วก็แป้งนอนทุกวันนะคะ ถามว่าหนึ่งชุดเนี่ยใช้ได้นานไหม เอ่อ เบื้องต้นประมาณเดือนหนึ่งนะคะ คือแรกรอบแรกๆเนี่ย ถ้าเราอยากเห็นผลเร็ว คือชุดหนึ่งอะสามอาทิตย์ คือเดือนหนึ่งเนี่ยคุณคุณจะเห็นผลเลยว่าเออหน้าคุณใสขึ้น แล้วก็ขาวขึ้น แต่พอถ้าถามว่าหลังจากนั้นไปสองเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือน คุณจะทามั่งไม่ทามั่งก็ได้ เพราะว่าเราก็ใช้อยู่ ก็ทามั่งไม่ทามั่ง นึกจะทาก็ทาอะไรอย่างนี้นะ ก็คือมันแล้วแต่คนน่ะ บางคนก็เดือนสองอาทิตย์ประหยัดหน่อย หรือว่าอยากจะขาวก็สามอาทิตย์สี่อาทิตย์สองเดือน ชุดหนึ่งอ่ะก็มี มันก็มีหลายเจ้านะคะ ที่แบบเออสั่งๆกันไป ก็โอเคแพคเกจจิ้งเราก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ง่ายๆ ราคาเบาๆนะคะ คือตอนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนแพคเกจจิ้งเพราะว่า กลัวทำออกมาแล้วแบบเออลูกค้าแบบจะบอกว่าเออ ถุงก็เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันหลายอย่างนะคะ เราก็เลยแบบเออขายแบบอย่างนี้ดีกว่า มันก็ง่ายดีเหมาะสำหรับแบบเพราะพอทุกวันนี้นะคะที่ที่ขายเนี่ยก็คือแบบตามสาวโรงงานอะไรเงี้ยเขาก็จะมีแบบเออสั่งเยอะอะไรเงี้ย ถ้าแบบสั่งสิบชุดยี่สิบชุดห้าสิบชุดอะไรเงี้ยมันก็จะมีเรทของมันนะคะ เราก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งโอเค เดี๋ยวเราไปคลิปอื่นเนาะแปดนาทีแล้ว